โอ้โดดไปแล้ว
โอ้ยไปแล้วพี่น้องโดดไปแล้ว
โอ้โดโอ้ยโอ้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 ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพามารุ่นป่าอยู่นมเผิงพี่น้องคลองนมพึ่งครับผมน้ำกะลดลงไปแล้วครับมันนี้ลดไปนิดนึงครับ แต่ว่าน้ำก็ยังแห้งคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวเขามามองเก้าครับมองมือว่านนี่แหละครับพี่น้องมันนี้เอา7 ศอก2 เส้นเครื่อง N20 ลงครับ เอาย่อหน่อยลงมันนี้ครับ ไป รุ่นน้ำกัน โอ้โห
โอ้โหย
ปลาอย่างไรพี่น้องเอ้ย
ปลาสอยอะ
เดี๋ยวเก็บก่อนพี่น้อง หัวเสียบ
รุนหัวเสียบเลย
ลงไปอีกกันมั่งนำรถ
อืม เก็บก็เลย
เก็บไปเมื่อวานก็ได้9 โลพี่น้องเมื่อวาน ใครอยู่บ่ได้เอาไปลอกขายเพิ่นมาซื้อฮอดบ้านครับ ปลา2 เส้นเคืองนิดนึง
อย่าดึงแรงไรเสียวขา
ขาผมบ่ได้เตรียมสำรองมาเลยครับนะ
โอ้โดดไปแล้ว
โอ้ยไปแล้วพี่น้องโดดไปแล้ว
โอ้โดโอ้ยโอ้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 ย
ขยะเอาขยะขยะ
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ย ยังโดดไปอยู่บ้างหัน
อืมหมุนขาอีกรอบได้ไหม
เดี๋ยว ไป กลุ่มนี้พี่น้องเอ้ย
อือ
แต่เทียนหน่อยกับมาน้ำเขา
แดดเริ่มออกแล้ว โดดอีกแล้วโดดอีกแล้ว
โอ้ยโดดอีกแล้วพี่น้อง
โดดอีกแล้ว
ปลากระจกแบบ ตัวใหญ่
เออหมุนอีกครั้ง
ผมขายย่อยก็โกงโกงเลยพี่นะ
เออเอาใส่ลองดู นี่คือก็หมุนกลับมาใหม่
ไปมาบวชในย่อ
โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
โอ้ไปแล้วพี่น้องโดดแล้ว
หมด
เหลืออยู่คุณนะ
<laughs> ปลารุ่นหัวเสียบเต็มแล้ว โอ้ยรวงหมด หมุนขาย่อกลับมาไหมเหมือนเดิม
มาส่งเขามาไก่พี่น้องแถวบ้านกับบ่ติดครับ
ดู
น้ำก็ไหลอยู่แต่ปลาบ่ติด
ไม่รู้ปลาไปไหนหมด
ต้องเขามาไกลครับเขามาได้ยังไข่อยู่พี่น้อง ยานทางก็คือสิบ่ขาดแล้วเอ้าไปแล้วโดดไปอีกแล้ว
นู่นน่ะ
มันทางบ่ขาดมันก็พอได้เอ้า
เอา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 
ไปอยู่เนาะ
โอ้ยงัดเบาๆ <laughs> ยอมันนอนไม่เหมือนยอใหญ่นะ
อย่าบ่ทันปลาพี่น้อง
<laughs>
ขายอกับสีโดสีเดงสิพี่น้อง
มันไม่เท่ากันอ่ะขายอ
ขาย่อกับเมิดพี่น้องเลยถามมันมาหลายกับเมิด
เอองั้นนะ
เบิ่งเอาขาย่อผมยังใส่ยังสีอยู่นี่
<laughs> ขาซีกับกันดงเด้งดงเด้งไง
เมิดเดี๋ยวไปเอามาใหม่ก่อนครับ โดดแล้ว
โดดแล้ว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 โอ้ย
โดดแล้ว เนี่ยใหญ่มาท่านป่าพี่น้องเอ้ย ที่ยกสโลกัน
งัดแรงก็ไม่ได้ดีด <laughs>
หันแน่ก็ไม่ได้
เอายอใหญ่มาขามันยาวอ่ะ
มันยามมันว่างยากครับ
วางยาก โดดแล้ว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 
ไปแล้วโดดไปแล้วเนาะ แกก็ เขาตาพอดีนางแสบตา น้ำก็ยังแห้งพี่น้องบางทีมันเป็นระยะมันไหลบุ่มบุ่มอยู่
หมุนติ้วๆเลย
เดี๋ยว ขึ้นน้ำเป็นระยะ ผมบ่เคยเข้ามาตอนหน้าแล้งผมก็บ่กล้ายกคือกันนะพี่น้องแต่นี่เฮาฮู้จักว่าตรงหน้าแล้งมันเป็นจังไดเป็นสาเป็น
เป็นนา
คันนาเป็นหยังนะฮะเฮาพอกล้าลงอยู่ครับ แต่ว่าหันใหม่ๆผมก็บ่กล้าพี่น้องนะมันเป็นตาย้านครับ
อุ้ยโดดแล้ว
เหลือบ่
เหลือ
รุ่นที่ตามหาบ่นี่พ้อพี่น้องตอนนี้ เก็บ
ปลาตะเพียนอะนะ <laughs>
ปลาตะเพียนบ่ค่อยพ้อหรอกมันพ้อ ยกเบิดมื้อยังพ้อได้ตัวเดียวพี่น้อง ยกตัวนึงฮอดกลับพ้ออยู่ตัวเดียวตะเพียนก็บ่ได้มันซ้ำ
โดดแล้ว
โอ้
เมิด
หายไปสองตัว
โดดไปเมิด โอ้ไปแล้ว โดดแล้ว
เหลืออยู่ อุ้ย
โอ้ยตัวโตไปซ้ำ
ติดตามหากระโดดไปซ้ำ ครับ โดดบ่พี่น้อง ไปแล้วโอ
โดดแล้วโดดแล้วโอ้ย
้ปะ
โอ้โอ้โอ้ยปรากฏอะนะ
โอ้ ปรากฏพี่น้องเอ้ย ไปปลายังไม่หายแล้วนี่ โอ้ตัวใหญ่อยู่ว่าหันปรากฏ
ตัวเบลอเลย
วางปุ๊บโดดปั๊บ
ปล่อยมันโดดไปโดด โอ้โห
เอา เป็นยังว่ามันติดครับ
ละเสียวขาอันนู้นยังไงน่ะ
จางมัน หากะกลับเท่านั้นแหละ
โอ้
ตะเพียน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 
เปิดปากกระจกไหม
จกจริงจังพี่น้อง
<laughs> ตัวร้ายค่ะ เปื่อยมีแต่ตัวใหญ่กระจก
ทุกรอบปลากระจก โอ้ยแตกรัวไปเลย
โอ้โดดไปแก้ว มันอยู่แต่มุมนู้นไหม
ก็ไปเรื่อยของมันนั่นแหละ อันนี้มันตั้ง
เห็นอยู่แต่มุมนู้นอะโดดพอยกปุ๊บกับแฟ่ไป โดดแล้ว
ไปแล้วไปโดดไปโดดไป
เอาเขย่า
บ่เขย่ากับบ่ได้พี่น้องมันนั่งเก็บทีละตัวนี่มันก็
เอาตัวที่เหลือ
เสียเวลาเฮาครับผม เขย่าไป ตัวใดอยู่ก็อยู่ตัวใดร่วงก็ปล่อยมันไปครับ
น้องก็มาใหม่
โอ้โดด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 
โดดแล้วโดดแล้ว
โดดปุ๊บหัวเสียบปั๊บโหลด มา โอ้แดดกับพี่น้องเลย
แดดคัก
หวานใครก็แบบ ต้องหนาต้องตา ไอ้หูยไปเลย
ที่โดดไปมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย
3-4 ตัวพี่น้องปลากระจกนี่
ใครอยากได้ไปทอดมาเอาเลย
ตัว กระจก กระบวนกันย่องบ่ยกเบิ้ง
มีโดดกระแทกแล้วก็ดึงกลับไป <laughs>
ตัวน้อย ไป
โอ้โห
โดดไป
โอ้โหดูปลากีเดือด โอ้รวมหมด
อากีเดินนี่แหละ
ปลากีเดือดใหญ่กว่าปลาสร้อยอีกเด้อ
ไปถอดพี่น้องมันปลากีเดิน
อุ้ย
โดดผ่านหน้าผ่านตาเลยบ่
โดดมาหาคนเนี่ย
โดดมาหาคนเลยบ่ ไปทางอื่นก็ได้อย่าโดดมามีตอน ไปผม
อืม โอ้ โอ้โอ้โอ้
ไปบ่เหลือซ้ำเหลือบ่ละกัน
เหลือ ฝูงยังใหญ่ แต่กันไปคนละทิศละทางเลย โอ้ย
เอ้ยโอ้ยบ่ทันโอ้ทันอีหลีพี่น้องเอ้ย
ตัวโตด้วยโอ้โอ้ โอ้ยปลา หมอตะกับ
หมอสร้างเหยียบ ตัวใหญ่2ตัว3ตัวบ่ทันเลย
ไปหมด ฮึม
ไปแล้วโดดไปแล้ว โดดไปแล้ว ไปสี่ตัวหาตัวก็เอ้า ดีก็บ่ติดฮะ เป็นจังไดพี่น้องรอบนี้เป็นจังได
อุ้ยอุ้ยปลาขยง
กดน้อย
<laughs> คิดว่าปลาขยงเลยนะ
ปลาขยงพี่น้องปลากดน้อย ตั้งแต่ตอนนี้ก็หลาย กดน้อย
ไม่ร่วงหรอก
เอาไป
ปึ๊บ นั่นนั่นนั่น
ทุกคนได้กับบ่ทัน
มาท่านมันดอก <laughs> โดดสูง ตายปลากระจกนะ เก็บไปก็พอทอดแล้วมั้ง
รุ่นนี้พี่น้องเลย ปลากระจกนะ
<laughs> ใครอยากได้มาทอด
ปลากระจก
อุ้ย
โอ้ไปเลยตัวใหญ่ไหม
ไปเลยตัวใหญ่ โอ้ย
ไปหัวแข็ง
กระจกนี่อลังการงานสร้างกระจก หัวเสียบเต็ม
หัวเสียบคือเก่าพี่น้องเลย นะเก็บไป ไปล่วงก็ล่วงไป แต่เรื่อยๆพี่น้องเก็บเรื่อยๆครับ เก็บเล็กเก็บน้อยไปเรื่อย น้ำก็ลดลงไป
ลงเรื่อยๆ
เรื่อยๆคือกันครับแต่ว่าก็ยัง แห้งอยู่พี่น้องเลย ไอ้บุ่มๆนะครับ
หมุนติ้วนะ
แต่ว่าตัวใหญ่บ่ค่อยขึ้นปานใดพี่น้องมื้อนี้รุ่นใหญ่ๆครับโดนๆอยู่พอเทื่อครับ แต่มันก็บ่ทันมันดอกมันย้อนมันน้อย อย่างน้อยก็ยังบ่ทันปลาครับ เก็บลูกปลาพันปลาไปก่อน
โอ้โดดแล้วโอ้ยโอ้ย
นี่แหละตัวใหญ่มันก็สิยังเสียอยู่นะ เดี๋ยวขั้นมัน ครับ
ปลาขยง
ตัวก็
ปลาขยงตัวก็ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่
ตัวหน่อยก็หน่อยตัวใหญ่ก็ นั่นบ่สู่รุ่นแถวบ้านครับปลากระแยง
นี่ยัง นี่ก็ไม่ถือว่าน้อยนะ
บ่น้อยครับ
ตัวโตอยู่
ตัวใหญ่
เห็นไหม
ตัวนี้ครับ
ตัวไม่ขี้เหร่ด้วย โอ้โดดไปแล้วโดดไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
หมด โอ้ยังเหลือ
ยังเหลือยังเหลือ เดี๋ยวก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
ว้าว
เห็นกับตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย
ปลาเค็งเลย ลูกปลาเค็ง
อีกบ่เป็นเดี๋ยวอีก เดือนมั้ง น้ำกันน่าอยู่ได้เป็นเดือนอยู่พี่น้องนี่ อันน้ำทางเหนือบ่มาเติมอีกนะเนี่ย
หนึ่ง
โอ้ยปลาปากนะพี่น้อง
ปลาปากหน่อยไหม
ปลาปากน้อย
เอาเฮียเลย น้ำมันยังเยอะอยู่ มาแล้ว
ไปยังมากกับเบิ้นแห้งแล้วครับบ้าน
<laughs>
ก็ได้พี่น้องติดแทบทุกรอบครับ หนึ่งสองตัวครับเรื่อยๆ
โอ้
นี่รุ่นที่ตามหาพี่น้อง
ไปซะตัวหนึ่ง
โอ้ย ไปได้เนาะยังเก็บกันได้ ยังเหลือไปสองตัวอยู่ครับ รุ่นนี้เลยพี่น้องรุ่นนี้ตามหาเนี่ย นะฮะ
รุ่นสวยๆนี่ไหม
ไปแล้วโอ
โอ้ยโอ้ย้โอ้ยเกือบ โอ้ดีนะมันเด้งกลับมา <laughs>
เดี๋ยวพี่น้อง
เกือบมาได้ ตัวใหญ่ดีนะมันกระแทกเด้งกลับมาอยู่
ดึงเลยอ่ะ คือว่ารอบนี้
เงาเหลืออยู่
โอ้ตัวพี่น้อง ดีครับมันนี่ปลากระจกนะ
<laughs> หลายหลาย
หลายขนาดพี่น้อง
มีแต่ตัวใหญ่เลยเด้
ปลากระจก ติดดีครับมันนี่ ว่ายังบ่ปานนี้อยู่
ขาวเต็ม มาแล้ว
ปึ๊บ
<laughs>
โอ้ยบัวหลอดพี่น้องเว้ยรอบนี้ฮะ
โอ้ย ไม่รอจักตัว
เกือบทุกตัวเลยรอบนี้
เอา
หลอดไปตัวนึงสองตัวเอา เงียไปซะ
<laughs> มาข้านกิน
แล้วก็ปล่อยไปสิเนาะปล่อยมันไง
โอ้ไปเลย
อีกไปอีก
ตัวใหญ่เลยนะ
ไอ้ตัน
โอ้ โอ้ยอยากสโลอ่ะ
สองตัวพี่น้องเอ้ย เสียดายขนาด
เสียดายเจ้าของซา
มันบ่ตึกเลยนะมันบ่ตีไงย้อนบ่ตี โดดไหม
ไม่มีเลย ตะเพียน ลึกแล้ว
ลึกแล้วลึกแล้วคุณ
โอ้ยล่วงเลย ตัวเบลเลอร์
นั่งบ่ดี
มันพันอยู่ข้างนอกตัวใหญ่อะ ติดข้างบนนะ โอ้
งูเหลือปะ
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังเหลืออยู่
ไปก่อนตัวหนึ่ง
หน่วยกล้าตายไปก่อนเลย
ผลงานวันนี้พี่น้อง ตัวงามๆครับปลา สามหมู่บ้านเนี่ยพี่น้องประมาณ9 โล 10 โลอีกแล้วมันเนี่ย อึ๊บ เต็มอายะ ยอ 7 ศอกครับผม สากีเดือดพี่น้องพอได้อยู่ครับมันนี้ เดี๋ยวพออันคลิปหน้าจะได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แรงใจให้ครับสวัสดีทุกผู้ทุกคนครับผม